โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย พระอาจารย์ทุกรูป คุณครูทุกท่าน นักเรียนทุกคน เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้กระทำ เป็นบาป เป็นอกุศล มาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้ ขอให้กรรมทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นอโหสิกรรม ต่อกันและกัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาท อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 เอา